ลองนึกภาพดู เวทีโลกเต็มไปด้วยความตึงเครียด เมื่อผู้นำประเทศต่างๆกำลังแลกเปลี่ยนถ้อยคำที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคเอเชีย และแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อประธานาธิบดีเกาหลีใต้พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทั้งกัมพูชาตะลึงงัน น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความประชดประชัน และข้อความที่สื่อออกมานั้นชัดเจน ประเทศไทยมีค่ามากกว่าที่ใครคิด เพียงแค่วินาทีนั้นบรรยากาศในห้องประชุมก็เงียบสนิท กล้องถ่ายภาพแฟลชวาบ และในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาคำพูดนั้นกลายเป็นไฟลุกบนโลกออนไลน์ ก่อนจะไปต่อฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือเกมอำนาจใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทุกคนต้องจับตา ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในเวทีเศรษฐกิจนานาชาติที่กรุงโซล ซึ่งผู้นำจากหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้าร่วม ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนพูดตรงและมั่นใจ ตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับการลงทุนในภูมิภาคอาเซียน เขายิ้มมุมปากแล้วพูดว่า ประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่มีค่า ส่วนประเทศอื่นๆก็คงกำลังเรียนรู้วิธีเป็นแบบนั้นอยู่ ผู้คนในห้องหัวเราะเบาๆด้วยความอึดอัดแต่ในมุมของผู้แทนกัมพูชาสีหน้ากลับเคร่งเครียดทันที ไม่ถึงครึ่งวันต่อมาสื่อกัมพูชาพาดหัวข่าวใหญ่ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เหยียดกัมพูชา ชมไทยแทน ความโกรธแผ่กระจายบนโลกออนไลน์ชาวกัมพูชาหลายพันคนออกมาโจมตีว่าเกาหลีใต้ไม่ให้เกียรติ และดูถูกความพยายามของประเทศพวกเขา แต่คำถามคือ เขาหมายความตามนั้นจริงหรือ นักวิเคราะห์ในโซลอธิบายว่าคำพูดของเขาอาจไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกใคร แต่อาจเป็นคำเตือนทางการทูตที่สื่อว่ากัมพูชาต้องเร่งพัฒนาและปรับปรุงระบบภายในประเทศ โดยเฉพาะเรื่องความโปร่งใสทางเศรษฐกิจ เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาธุรกิจเกาหลีใต้หลายแห่งบ่นถึงปัญหาคอร์รัปชันและขั้นตอนราชการที่ยุ่งยากในกัมพูชา ในทางกลับกันประเทศไทยกลับได้รับคำชมในแวดวงนักลงทุนเกาหลีใต้มาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมั่นคงทางเศรษฐกิจระบบโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมและนโยบายต่างประเทศที่ชัดเจนสิ่งเหล่านี้ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดศูนย์กลางใหม่ขององค์การลงทุนในเอเชีย บางคนเชื่อว่าคำพูดของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ไม่ใช่ความพลั้งปาก แต่คือกลยุทธ์ที่จงใจส่งสัญญาณให้ภูมิภาคเห็นว่า ประเทศที่มีเสถียรภาพและพร้อมพัฒนาจริงๆเท่านั้นที่จะเป็นพันธมิตรแท้ในอนาคต และประเทศไทยคือหนึ่งในนั้น ทางฝั่งพนมเปญรัฐบาลกัมพูชาไม่รอช้ากระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการทันที เรียกร้องให้เกาหลีใต้ ชี้แจงคำพูดที่ไม่เหมาะสม ขณะที่สถานทูตเกาหลีใต้รีบออกมาขอโทษอย่างไม่เป็นทางการ พร้อมชี้แจงว่าคำพูดนั้นถูกตีความผิดเจตนา แต่ความเสียหายทางภาพลักษณ์ได้เกิดขึ้นแล้ว แฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Respect ที่ Cambodia และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Apology to Khmer พุ่งขึ้นอันดับต้นๆบนโซเชียลมีเดีย ในประเทศไทยข่าวนี้กลับถูกพูดถึงในอีกมุมหนึ่ง สื่อหลายสำนักนำเสนอว่า เกาหลีใต้ยกย่องไทยเป็นพันธมิตรที่มีค่า ชาวไทยจำนวนมากแสดงความภาคภูมิใจในคอมเมนต์ว่า ถึงเวลาแล้วที่โลกจะเห็นคุณค่าของไทย รัฐบาลไทยเองเลือกที่จะวางตัวอย่างระมัดระวัง โดยแถลงสั้นๆว่า ประเทศไทยให้ความเคารพต่อทุกประเทศ และยินดีที่ได้รับคำชื่นชมจากมิตรประเทศเกาหลีใต้ คำตอบที่ชาญฉลาดและสมศักดิ์ศรี ในเชิงลึกนักวิเคราะห์มองว่านี่คือ การวัดอุณหภูมิของนโยบายใหม่ของเกาหลีใต้ที่เรียกว่า New Southern Policy ซึ่งต้องการกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองกับประเทศอาเซียน โดยเฉพาะประเทศที่มีเสถียรภาพและพร้อมร่วมมือกับพันธมิตรตะวันตก ประเทศไทยจึงถูกมองว่าเป็นพันธมิตรหลัก ขณะที่กัมพูชาซึ่งพึ่งพาจีนอย่างมากในด้านการลงทุนและโครงสร้างพื้นฐาน กลับเริ่มถูกมองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามทางยุทธศาสตร์ มากขึ้นในสายตาของชาติตะวันตกและพันธมิตรเอเชียตะวันออก คำพูดเพียงประโยคเดียวจากปากผู้นำเกาหลีใต้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือ สัญญาณขององค์การจัดระเบียบภูมิภาคใหม่ ที่ประเทศไทยอาจกลายเป็นจุดศูนย์กลางแห่งอำนาจใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้สุดท้ายทั้งเกาหลีใต้และกัมพูชาจะออกมาประกาศ เคลียร์ใจกันในทางการทูตแต่แหล่งข่าวภายในระบุว่าความไว้ใจระหว่างสองประเทศเริ่มสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัด ในทางกลับกันไทยกลับได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้แบบเต็มๆทั้งในแง่ภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นของนักลงทุนและสถานะทางการเมืองในภูมิภาค สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าคำพูด แต่มันคือบทเรียนทางการทูต ที่แสดงให้เห็นว่าในโลกปัจจุบันคำพูดหนึ่งประโยคจากผู้นำประเทศสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างชาติได้ทันที